ปาด เอาหน่อไม้สองสามกอเต็มถังเต็มกระตาจนได้หาบเด้อจ้ะ บ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อจ้ะ จ้ะ มื้อนี้ก็ เอาแค่สองถังกับกระตาหนึ่งจ้ะไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มหน่อไม้ถุงไว้จ้ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า มื้อนี้สาวนางกับสิพาพ่อแม่พี่น้องเขาก่อนหน่อไม้คือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
เอาหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้จ้ะไว้ถ้ากินยามแลงเนาะ
แม่นครับผม บ่ได้เข้าป่าหาเห็ดเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า มีหยอดนึง
เอาเลยครับ
ตัวนี้เนาะหนอนเนี่ยหักกันเลยเนาะ
เอาเลย
อู้ ปวดปวดเลย อู้
อุ้ย หน่อใหญ่เนาะ
จ้ะ หนอดใหญ่ๆเลย
นี่หน่อหนึ่ง
สองสามสองสามเห็นไหมอ่ะ
สอง หักเลยบ่
หักเลย บ่ได้ถือมีดมานะ เอาแบบหักเลยปะ แต่แบบนี้
สับเลย
เดี๋ยวมันหักบ่ได้ มอง มัก หยอดเพิ่งจะขายหน่อไม้ไฟฟ้าเนาะ
ครับ
หน่อไม้ไฟไล่จ้ะ ข้างใน ห้วยลงห้วย หลายหยอดอยู่
ข้างในก็แม่นนี่ล่ะ นี่ หน่อไม้ลายเนาะ
จ้ะ
ว้าหน่อใหญ่ตัวนี้
เสียงดังปั้วปั้ว บ่ได้เอามีดมานำเนาะ
ครับ
ลืมมีด
อ๋อสามหยอดเนาะ
หลายอยู่เด้อ
หลายบ่
หลายยอดอยู่ เป็นหน่อใหญ่ๆเลย โอ้ นี่นะ ต้นนี้สูง เอา โอ้ย ลง นอนนี่ก็ง่าย
กันขาดบ่
นี่ค่ะ หกเจ็ด บ่ได้มาละหึงเนาะ
ยาวเนาะ
เหงาบนเลยจ้ะ ตัดไปเนี่ย บ่ได้มาเบิ่งเนาะ นี่จะเอาแบบยาวเลย จับออกก็
มีบ่
ตองไหน เป็นสีน้ำเก็บจ้ะ ที่ตอนนี้ ไปเห็ดหน่อไม้สมเลยอีกก็ได้เนาะ
ครับ
ทางเป็นๆ ที่ก็คือทางไหน เบ็ดเนาะ เนาะ
ก็พุ่น
ที่นี่ก็ได้หึ
ก็ทางหลัง
มีบ่
มีอยู่
โอ้นี่ดิ สอง สามสี่เจ็ดโอ้ ตัวนี้เลย จับตำตำ โอ้ย งามเลยเนาะ อืม อู้ดอกงามเลยบ่าวเอ้ย เอาอีกบ่ เอาอีกดีบ่
พอแล้วมั้ง
พอบ่ พอเนาะ ยังหลายอีกนะ
มันน้อยมันก็ยังหลายอยู่เนาะ
จ้ะ แห่งซับแห่งปงนะ เป็นอะไรเป็นอะไร ข้างนอก นี่
ได้หลายเติบเนาะ
จ้ะ พอก่อนเนาะ
ครับ
มื้อหน้าจังมาเอาไปเฮ็ดใหม่อีก สำนึกก็สิเต็มแล้วถัง ถังกับกระตา อยู่ปุ่นก็หลายหยอดเติบปูน ใส่บ่เบิด ซื้อได้บ่ ซื้อใส่ถัง
ได้อยู่
บ่ได้ คือเอา ปาด เอาหน่อไม้สองสามกอด เต็มถังเต็มกระตาจนได้หาบเด้อจ้ะ บ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อจ้ะ จ้ะ มื้อนี้ก็ เอาแค่สองถังกับกระตาหนึ่งจ้ะไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มหน่อไม้ถุงไว้จ้ะ จ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้สาวนางก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องมา หาหน่อไม้จ้ะไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มหน่อไม้ถุงจ้ะ มื้อนี้ก็สาวนางเอาบ่หลายจ้ะเอาตาหนึ่งกับถังหนึ่งจ้ะ กะ กว่าสิเฮ็ดแล้วกะหลายเติบจ้ะ จ้าถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกับสองเลาะป่ากับสาวนางในเด้อจ้ะ สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจจ้ะ ทุกการติดตามทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้สาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า